โอเคนะผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม One Punch Man อีกเช่นเคยนะผมไม่มีอะไรเล่นนะผม ซึ่งวันนี้มีตัวละครใหม่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับผมมันชื่อว่าโซนิกนะครับผมอ่าโซนิกที่มันเป็นตัวสีน้ำเงินกับตัวสีแดงอ่ะที่มันวิ่งเร็วๆอ่ะ จะบ้าเลยครับผมมันคนละตัวกัน ซึ่งโซนิกเป็นตัวที่ผมใช้อยู่ตรงนี้นะผมเห็นไหมอ่าที่มันยืนตรงนี้แหละก็วันนี้มันเข้ามาเป็นโซนิกร่างสองนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับผม มันการันตีร้อยแปดสิบอ่ะร้อยแปดสิบนะมันได้อยู่แล้วนะผมซึ่งผมอยากจะสุ่มได้แล้วก็การันตีอีกหนึ่งซึ่งจะได้สองตัวนะผมซึ่งสามารถอัพไปสามดาวได้นะผมซึ่งผมก็หวังอย่างนั้นนะว่ามันจะออกมานะครับผม มาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่านะครับผมบางคนก็อาจจะเลิกเล่นไปแล้วเออผมก็จะเลิกเล่นเหมือนกันแล้วมันพอดีนะที่ ผมดองตั๋วไว้นะผมแล้วก็ตัวโซนิกเข้ามาพอดีก็เลยแบบ ถือโอกาสเปิดอำลาไปเลยแล้วกันนะผมเพราะว่าไม่มีอะไรเล่นจริงๆนะผมเกมนี้มาพูดพร่ำทำเพลงมาเยอะแล้วผมเรามาสุ่มกันดีกว่านะครับผมกดไป สิบใบแรกครับผม ซึ่งผมไม่ได้หวังแค่ไอโซนิกร่างสองนะผมเท่านั้นนะผมซึ่งผมหวัง อ่า เอส เอส อาร์ ตัวอื่นนะผมเป็นตัวอะไรก็ได้อยากได้เหมือนกัน โอเค Golden Ball นะผม ต่อไปอีกสิบ อ่าอันนี้เราไม่หวังอยู่แล้วนะผมไอ เอส อาร์ นะผมเราก็เปิดเปิดข้ามไปนะผม อ่า เจนอสผม มีข่าวดีนะผมซึ่งทาง อาร์ วี ฉลองครบรอบห้าปีนะผมจับมือกับทาง One Punch Man นะผมซึ่งจะมีตัวละครจาก One Punch Man นะผมทั้งหมดสามตัวนะไม่ใช่ดิทั้งหมดสองตัวนะผมเป็นอ่าเจนอสกับทัตสึมากินะผมซึ่งจะไปเป็น skin ของ อ่าตัวละครใน อาร์ วี นะผมซึ่งเป็นตัวอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมอ่ะแล้วก็จะมีไซตามะนะผมจะเป็นคอสเพย์ของตัวลาสนะผมอ่ะก็ไปติดตามดูได้นะผมที่เกม อาร์ โอ วี นะครับผมเป็นการจับมือครั้งยิ่งใหญ่ระหว่าง อาร์ วี กับ One Punch Man นะผม One Punch นะ <laughs> ลิ้นพัน แล้วก็เป็นการจับมือระหว่าง อาร์ วี กับ One Punch Man นะผมอ่าโอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าสุ่มต่อไปนะผม ไม่มีอะไรนะผม โอเคผ่านไปทั้งหมดสามรอบผมรอบที่สี่ โอเคมาแล้วผมฉันยอมรับแค่ผู้ที่แข็งแกร่งตัวอะไรวะ โอเค อะตอมิกตัวตกยุคตกเมตาตกมากตกไม่รู้จะตกไงละ ซึ่งผมก็ยังใช้อยู่นะเพราะว่าผมไม่มี เอส เอส อาร์ ใช้นะผม โอเค ต่อไป โอเคนะผมมาทั้งหมดประมาณห้าสิบคูปองนะผมไม่ใช่ห้าสิบคูปองห้าสิบตั๋วนะผม เอส เอส อาร์ ออกมาตัวหนึ่งอ่ะต่อไป มาดิครับ มันข้ามไม่ได้เหรอวะเนี่ย โอเค เรามาลุ้น เอส อาร์ อย่างเดียวนะครับผม กูเล่นบอลนะผม ต่อไป อืม แม็กสายฟ้าไม่เอาผมผมไม่เอา ต่อไป ตอนนี้เรามาเกือบจะครึ่งทางแล้วนะ อืม เอส เอส อาร์ ไม่มาครับผม ต่อไป ไม่มา ไม่มาจริงๆ ออกยากมากของเกมนี้ แล้วก็การเติมก็แพงแพงแพงมากๆครับผม โอ้โห ได้แต่อะไรไม่รู้นะผม สำหรับตั๋วดำนะผมดองมาทั้งหมดประมาณสามเดือนนะครับผมอ่ะสามเดือนก็ถือว่าเยอะนะ ไม่ใช่เยอะดิถือว่านานนะสามเดือน อืม มาแล้ว มา จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว ไม่มาจริงดิครับ มา เหลือห้าสิบนะ ไม่มาจริงเหรอเนี่ย ไม่มาจริงครับผม อีกสี่สิบ จุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่มาครับผม มีอะตอมิกมาตัวเดียวอ่ะ เอ้ย อะไรวะเนี่ย เจนอตมาอีกแล้วผม มันมาอีกแล้ว โอเค อีกสี่รอบแล้วผม โอเคมาแล้วผม ช่างเถอะ จงรวบรวมสมาธิเพื่อรับมือกับศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าก่อน ไม่คุ้น อันนี้ไม่คุ้น น่าจะโซนิกครับผม ผมไม่คุ้นเลย เฮ้ยปุ๊บ โอ้ย ไอ้แทงท็อปมาสเตอร์ ซึ่งผมไม่เคยได้ยินคำพูดอันนี้จากมันนะผม ก็เลยไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร จริงๆนึกว่าโซนิกนะเนี่ย โอเค อีกสองรอบครับผม อืม <laughs> ผมว่าไม่น่ามาแล้วแหละ มาแค่สองตัว ผมว่าไม่น่ามาอีกแล้วแหละ กดไป รอบสุดท้ายผม เออ ไม่มาผม ไม่มา ได้ตัวเดียวผม โอเค เดี๋ยวเราไปรับตัวละครกันนะครับผม โอเค โซนิก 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 เปิดสิบครั้งก็จะได้ตัวนี้มานะครับ ก็รับตามนี้เลยนะครับ ถ้าเปิดครบร้อยแปดสิบนะ มาแล้วโซนิกลูกพ่อ แกคิดว่าจะหนีฉันได้งั้นเหรอ มาแล้วผม นี่ เหล่ท่อมากครับผม โซนิกเหล่ท่อมาก โอเคนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็ได้ตามเป้าที่เราตั้งไว้ก็คือโซนิกตัวนี้มาครอบครองนะผม อ่ะ โอเคนะผม ซึ่งคลิปหน้าผมก็จะมาเปิดกล่องสุ่มเสบียงนะผม แล้วก็เปิดตั๋วให้หมดเลยนะผม เพราะว่าผมจะเลิกเล่นแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บายบายครับผม โซนิกเดี๋ยว ถ้าอยากให้รีวิวนะผมก็คอมเมนต์มาบอกก็ได้นะผม ผมจะ อัพ แล้วก็รีวิวให้นะผมโอเคนะผมไปเจอกันใหม่หน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม